มาดูโครงการดีๆจากทางโตโยต้านะคะที่ตลอดในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมาโตโยต้ามุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนสังคมและเติบโตเคียงข้างคนไทยมาโดยตลอดนะคะรวมไปถึงยังแสดงถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยผ่านโครงการต่างๆมากมายเลยนะคะถือว่าเป็นความตั้งใจจริงจากทางโตโยต้าที่ต้องการจะส่งมอบความสุขและสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมค่ะ
โตโยต้าพร้อมที่จะขับเคลื่อนสังคมไทยสู่ยุคแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตพร้อมทั้งเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความปลอดภัยผ่านวินัยน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการนำไปสู่การสร้างสังคมคนขับรถดีภายใต้โครงการถนนสีขาว โตโยต้าได้ดำเนินโครงการถนนสีขาวมาแล้วกว่า สามสิบสี่ ปี และได้รับมอบรางวัลองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านความปลอดภัยทางถนน Prime Minister Road Safety Award ต่อเนื่องมาแล้วเป็นปีที่ หก แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงที่จะสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยอาจจะนำไปสู่การทำให้ถนนในประเทศไทยกลายเป็นถนนสีขาวได้อย่างแท้จริงทั้งนี้ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีในปีนี้โตโยต้ายังคงยึดมั่นในการขับเคลื่อนความสุขและส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนของสังคมภายใต้เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals โดยมีโครงการโตโยต้าถนนสีขาวเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านความปลอดภัยบนท้องถนนโดยบริษัทมีเป้าหมายที่จะขยายผลไปสู่ความร่วมมือกับมูลนิธิศูนย์ข้อมูลจราจรอัจฉริยะไทยหรือ ไอ ติก ในการนำระบบการจราจรอัจฉริยะเข้าไปพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของระบบการจราจรนอกจากนี้ยังมีแผนงานลดอุบัติเหตุทางท้องถนนผ่านการปรับปรุงจุดเสี่ยงทั้งหมดจำนวน หกสิบ จุดทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยเพื่อสานต่อพันธกิจในการสร้างสังคมคนขับรถดีให้เกิดแก่สังคมไทยต่อไป โตโยต้าร่วมขับเคลื่อนอนาคต